เป็น หลวงปู่ทวดยังไม่หมด อันนี้หลวงปู่ทวดนะครับหลังสก เอา400ครับ
400
เรียกมาแบบนั้นเลย ครับผมอันนี้หลวงปู่ทวดเนื้อดินเผานี่แบบนี้
อืม
ทั้งหมด2 4 5 7 องค์ 7 องค์ละ150ครับ
7 องค์นี้150
นี่เนี่ยชุดเนี้ย150เนี่ย
สวัสดีครับตนนเจอกันอีกแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
คลิปนี้
ครับพี่ยศอีกคลิปหนึ่งครับพี่ครับผม สวัสดีนะครับพี่ยศวันนี้เราก็มี วัตถุมงคลนะครับวัด พระท่ากระดานนะครับ กาญจนบุรีนะครับกุลั่นธม นี่นะครับ
กุรั่นทม
ใช่ครับผมอันนี้องค์เลี่ยมเอา400ครับ
400นะครับ
ครับผมอันนี้ไม่ได้เลี่ยมนะครับนี่ไม่ได้เลี่ยมอยู่ในกล่อง
อ๋อมีอยู่ในกล่อง
ครับอันนี้ไม่ได้เลี่ยมนี่นะครับกล่องเขาก็จะประมาณนี้ นี่นะครับกล่องเป็นอย่างนี้ อันนี้ไม่ได้เลี่ยมนะครับนี่ พระท่ากระดานนะครับ นี่นะครับข้างหลังเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้เอาองค์ละ300นะครับ
300นะครับ
ครับองค์ละ300ไม่เอาแพงครับนี่องค์ละ300พระท่ากระดาน ในกล่ององค์ละ300ครับที่เลี่ยมเอา400นี่นะครับที่เลี่ยมเอา400วัดท่ากระดานพระท่ากระดานนะครับเขาเรียกพระท่ากระดานกุลั่นธมนะครับ ปี3กว่า นะครับต่อไปเป็น อันนี้ของดีเลยพี่ อ่ะเดี๋ยว อันนี้เป็นหลวงปู่กล่อมครับ เหรียญใบสักเกหลวงปู่กล่อมวัดขนอนนะครับจังหวัดราชบุรี
โอ้ราชบุรี
ครับผม เป็นเหรียญใบสักเกหลวงปู่กล่อมนะครับพี่เนี่ย อ่ะนี่อันนี้เป็น กะไหลเงิน นี่เป็นกะไหลเงินเหรียญละ300ครับอันนี้
ไม่เหมือนกันใช่ไหมเนื้อ
กะไหลทองพี่
อ๋อกระไหลเงินกับกระไหลทอง
นี่ กะไหลเงินก็กะไหลทองนะครับ กะไหลเงินมี9องค์นะครับกะไหลทองมี7องค์นะครับนี่องค์ละ300นะครับเหรียญใบสะเกหลวงปู่กล่อมวัดขนอนราคาเท่ากันครับ
ราคาเท่ากัน
เหรียญที่สวยนะครับดู เหรียญละ300ต่อไปเป็น สมเด็จ วัดประชาสัทธาราม เขาสามเป็นหินเขา300ยอดนะครับ
อืม
อันนี้เป็นหินเขา300ยอดบาง
มีทั้งหมด3 องค์เหรอ
คนก็เรียก อะไรหินอะไรของเขาหินหยกหินอะไรอ่ะแต่เขาเขียนว่าหินเขา300ยอด ปี44นะครับองค์ละ300ครับ
โอ้มันจะ
เป็นสมเด็จวัดประชาสัทธาธรรมนะครับ
แต่เนื้อจะไม่เหมือนกัน
เนื้อไม่เหมือนกันมีเนื้อขาวเนี่ยเนื้อขาวว่าสวยมี2 องค์
อืม
อันนี้เนื้อจะออกอันนี้หน่อยเนื้อจะออกน้ำตาลน้ำตาล เป็นหินหมดนะครับหินหยกเขาเรียกหินหยกอะครับเป็นเนื้อหินหยก
เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้องค์ละ300ครับผม
องค์ละ300นะครับ
ครับ อ่ะอันนี้เป็นพระลาวนะครับ มีพระลาวนะ
เอาประเทศลาว
เทศลาวพี่พระ
อืม
เนื้อเงินเนื้อเงินพี่เนื้อเงิน
โอ้เขาก็สร้างเหมือนกันนะ
มี 2องค์ นี่ เฮ้ยไหนพี่ไม่ใช่พระลาวอันเนี้ยเอาไหม
นี่เป็น
อ้าวไม่ใช่พระลาวพี่เป็นหลวงพ่อ หลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวด
พ่อท่านเขียว
วัดท่านเขียว
เขาเรียกว่าเป็นเหรียญ ไข่ปลาเล็ก หลวงปู่ทวดพ่อท่านเขียวปลุกเสกเนื้อเงินนะครับลงยาจีวร
อืม
นะครับอันนี้เหรียญละ 1,500 ครับ
อืม
เป็นพ่อท่านเขียวปลุกเสกนะครับนี่ เอาเหรียญละ 1,500 เป็นเนื้อเงินนะครับต้องบอกก่อนเนื้อเงิน ลงยาจีวรเหรียญละ 1,500 พ่อท่านเขียวปลุกเสกวัดพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะปลุกเสก
อ๋อ มีสองเหรอมีสอง
มี2 เหรียญครับอันนี้เป็นเหรียญ พ่อท่านซุน นี่นะครับพ่อท่านซุนรุ่นแรกหลังพ่อท่านหวานเหรียญละ400อันเนี้ย
อืม
นี่นะครับเนื้อสวยๆนี่นะครับ ใครสนใจก็ เบอร์โทรนะครับ 0814276094 นะครับแอดไลน์ก็ขึ้นเลยนะครับไลน์ผมชื่อนนท์นะครับ เป็น หลวงปู่ทวดยังไม่หมด อันนี้หลวงปู่ทวดนะครับหลังสก เอา400ครับ
400
เรียกมาแบบนั้นเลย ครับผมอันนี้หลวงปู่ทวดเนื้อดินเผานี่แบบนี้
อืม
ทั้งหมด2 4 5 7 องค์ 7 องค์ละ150ครับ
7 องค์นี้150
นี่เนี่ยชุดเนี้ย150เนี่ยหลวงปู่ทวดเนื้อดินเผาวัดห้วยมงคลนะครับ
โอ้ทางชุด โอ้ครับผม
นี่นะครับ7 องค์นี้เอา150พอ แบ่งกันไปใช้ครับ เลี่ยมให้เด็กแฝนได้ อันนี้หลวงปู่ทวดหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อม ครับผมอันนี้เอา เดี๋ยวนะพี่ผมดูก่อน200
หลวงปู่ทวดหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมนะครับ 200
ครับหลังหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมอันนี้เนื้อก้นคกเอา100หลวงปู่ทวดเนื้อก้นคก100ครับอันนี้ หลวงปู่สมเด็จ หลังหลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคล
นี่ก็วัดห้วยมงคล
ครับผมอันนี้มี4องค์เอา150 4องค์150ครับ อันนั้นเป็นเนื้อแดงนะพี่ อันนี้เป็นเนื้อว่านดำครับ5องค์เอา200วัดห้วยมงคลเหมือนกัน ข้างหน้าเป็นสมเด็จข้างหลังเป็นหลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคล ครับ อันนี้เขาเรียกเนื้อว่านดำอันนี้เนื้อเกสร48ปี48นะครับทั้งหมดปี48หมด
อืม
อันนี้เนื้อเกสร5องค์เอา200ครับ
วัดห้วยมงคล
วัดห้วยมงคลต่อไปเป็นตะกรุดหน้าเกี้ยว ตะกรุดหน้าคู่สมพงษ์พ่อท่านตุด สำนักสงฆ์หารคอกช้างจังหวัดสงขลานะครับดอกละ100ครับ
อืม
พ่อท่านตุดนะครับตะกรุดหน้าคู่สมพงษ์นะครับมีทั้งหมด3ดอก นี่นะครับทั้งหมด3ดอก ดอกละ100นะครับ ต่อ อ่ะเป็นนี่ครับเหรียญพ่อตาหินช้าง ปี18ครับผมเหรียญพ่อตาหินช้างปี18อันนั้นราคาอยู่เท่าไหร่พี่อันนี้ผมเปิดไว้เท่าไหร่เนี่ย เอา500เหรียญนี้
500นะครับ
ครับปี18 500เหรียญพ่อตาหินช้าง ต่อไปเป็นเหรียญเปิดโลกนะครับปี24เหรียญเปิดโลก ปี24วัดมัชชิมานะครับเหรียญเปิดโลกปี24วัด มัชชิมา
นี้เท่าไหร่
อันนี้แหละครับพี่อันนี้เอา300ครับ
300
ครับผม อันนี้หลวงปู่ทวดไม่รู้ที่ไหนออกนะครับนี่หลังยันพร้อมเลี่ยมเอา100ไม่รู้ที่ไหนออก ครับ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่ออุตตมะครับผม สวยๆนะครับเหรียญนั้น
นี้300เหรอ
300ครับ ต่อไปเป็น เหรียญพระเจ้าตากปลุกเสกโดยหลวงพ่อรวยนะครับหลวงพ่อรวยปลุกเสกปี57เอา200
ด้านหลังสวยนะเป็นหนุมาน
ครับผม ครับเอา200วัดบ้านแหลมไปทั้งสร้อยเลยครับพี่
หลวงพ่อวัดบ้านแหลมได้ทั้งสร้อย
ไปทั้งสร้อยทั้งเลี่ยมเลยเอา300 ครับได้สร้อยไปด้วยใส่ได้เลย
300นะครับ
ได้300เอา300ครับอันนี้ก็พร้อมสร้อยเหมือนกัน แต่อันนั้นสวยอันนี้ครับพร้อมสร้อย ไม่รู้เป็นพระชัยวัดนะครับพี่ เป็นพระชัยวัดเนื้อเก่าดีนะข้างในนะผมไม่ได้แกะพี่แกะได้ขี้เกียจ
แต่ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้ที่ไหนครับแต่รู้ว่าเป็นพระชัยวัด พร้อมสร้อยเลยครับ
นี่เท่าไหร่
เอา300เหมือนกันครับ
300พร้อมสร้อยนะครับ
ครับพร้อมสร้อยอันนี้เป็นหลวงปู่คำพันธ์นะครับ วัดเขาตะซิว ระยอง เนื้อเงินนะพี่นะ เอาเดี๋ยวนะพี่เนื้อเงินเอา600ครับ
600นะครับ
เป็นเนื้อเงินนะครับหลวงพ่อคำพันธ์วัดเขาตะซิวจังหวัดระยอง อันนี้เดี๋ยวนะครับพี่แป๊บนึง อันนี้เป็นพระปิดตานะครับ วัดบ้านนาหลวงปู่บุญวัดบ้านนาครับเอา300พระปิดตาหลวงปู่บุญวัดบ้านนาจังหวัดระยองเหมือนกันเอา300เนื้อเมฆพัดครับ ต่อไปนะครับองค์นี้เป็นหลวงพ่อ ฉิม หลวงพ่อฉิม วัดท่าคอยหลวงพ่อฉิมวัดท่าคอยปี62หลวงพ่อฉิมวัดท่าคอยปี62ไอปี60ครับพี่ปี60เอา200พร้อมเลี่ยม
200พร้อมเลี่ยมนะครับ
ครับผม อันนี้เป็น เหรียญลายยันหลวง
โอ้โห
วัดเขาอ้อพ่อท่านเงิน วัดโพงู นี่นะครับมีสองเหรียญนะเดี๋ยวนะพี่ เนี่ย มีวัดโพงูกับหลวงพ่อคล้อยหลวงพ่อคล้อยเป็นเนื้อทองแดงอันนี้หลวงพ่อเงินเนื้ออัลปาก้าหลวงพ่อเงินวัดโพงู400เหรียญทองแดงพ่อท่านคล้อยวัดภูเขาทองเอา400เหมือนกัน
อืม
ปี55ครับปีเดียวกันปี55หลวงพ่อเงินนะครับไม่ตัดช่อ อันนี้เอา1,500 มี 9องค์
1,500 นะครับ
นี่นะครับ9องค์นี่นะครับ ไม่ตัดช่อเอา1,500นะครับเนื้อเก่านะครับดูเนื้อ น่าจะเป็นรุ่นปืนแตกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะอันนี้ต้องดู
แต่ไม่ตัดช่อใช่ไหม
ไม่ตัดช่อครับ นี่
1,500
เอา1,500นะครับ ใครสนใจเช่าวัตถุมงคลนะครับเบอร์โทร 0814276094 นะครับแอดไลน์ได้เลยไลน์ก็จะขึ้นนะครับไลน์ผมชื่อนนท์นะครับ
สรุปคลิปนี้ก็ทั่วไปนะ
คลิปนี้ก็จะมี
ถือว่าทั่วไป หลัก
พระท่ากระดานเหรียญหลวงปู่กล่อม แล้วก็ตะกรุดปืนแตกหลวงพ่อคล้อยวัดภูเขาทองปู่ทวดพ่อท่านเขียวครับผม
โอเคครับ
ปู่ทวดพ่อท่านเขียวก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับนี่
ครับ
หายากแล้วนะครับพ่อท่านเขียวท่านมรณภาพไปแล้ว หาไม่ค่อยเจอแล้วครับ
สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับตานนท์สวัสดีครับผม
ครับผม วัดผมครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ